สวัสดีครับ เพื่อนที่รักทุกคน วันนี้พลังชีวิต อยู่ในหัวข้อ ยอมรับความจริง และกล้าเปลี่ยนแปลง เพื่อนที่รักครับ ในวันที่เกิดปัญหา เกิดวิกฤตในชีวิต ในเรื่องใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การทำงาน การเงิน การใช้ชีวิต ถ้าเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ แล้วเราไม่สามารถจะแก้ไขอะไรในอดีตได้แล้ว ไม่มีอะไรดีกว่าการยอมรับความจริงครับ เพราะถ้าเราไม่ยอมรับความจริง เรายังคิดว่าเราเก่งมาก เราสามารถใช้ความรู้ความถนัดที่มีแก้ปัญหาได้ ถ้ามันแก้ได้ มันคงแก้ได้ไปแล้ว และถ้ามันแก้ได้เราก็แก้ไปแล้ว คงจะไม่ต้องมาอยู่ในภาวะที่ปัญหาทุกอย่างเป็นวิกฤตถาโถมมา แล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ย มันหนักหน่วงเกินกว่าที่เราจะรับไหว เพราะฉะนั้นถ้าความรู้ที่เรามีประสบการณ์ที่เรามี มันไม่เพียงพอที่จะแก้ไขปัญหา ถึงเวลาหรือยังครับ ที่เราจะยอมรับความจริงว่า สิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้ว และความรู้เราไม่เพียงพอ จึงนำมาถึงข้อที่สองก็คือ เรากล้าเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะแก้ไข และลองทำในวิถีทางที่ใหม่ๆ ที่จะพาเราหลุดพ้นออกจากวิกฤต หรือปัญหาเหล่านั้นได้ อย่างเช่น ถ้าความรู้ที่เรามีและเชื่อมั่นในความรู้ที่มี มันไม่สามารถแก้ไขได้จนทำให้เกิดวิกฤตแล้ว เราลองหาผู้ที่รู้จริงในเรื่องนั้นๆ ผู้ที่เขาทำสำเร็จในเรื่องนั้นๆ หรือผู้ที่เขาสามารถก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรคแบบนั้นมาได้แล้วจริงๆ และก็พร้อมที่จะแบ่งปันกับเรา เมื่อเรากล้าที่จะเปลี่ยนแปลง และเข้าไปเรียนรู้ฝึกฝน โอกาสใหม่ๆก็จะเกิดขึ้น เหมือนกับที่ไอน์สไตน์ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้กล่าวไว้ว่า มีแต่คนที่ไม่ฉลาดเท่านั้น ที่จะทำเรื่องเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำอีก แล้วหวังให้เกิดผลลัพธ์ที่แตกต่างออกไป มันจะเป็นไปได้อย่างไรครับ เราทำเหมือนเดิมมันก็ได้ผลเหมือนเดิม และถ้าที่ผ่านมามันล้มเหลว ด้วยการกระทำแบบนั้น แล้วเราก็ยังคงทำแบบเดิม มันก็ล้มเหลวและผิดพลาดแบบเดิมอีก เพราะฉะนั้นจึงมาถึงสองข้อที่สำคัญคือ ยอมรับความจริง และกล้าหาญที่จะเปลี่ยนแปลง และเมื่อเปลี่ยนแปลง หาแนวทางใหม่ๆ เข้าพบผู้รู้ที่จริง ที่ลึกที่ทำสำเร็จในเรื่องนั้นๆมาแล้ว นั่นก็คือพลังชีวิต ที่จะทำให้คุณ ก้าวข้ามพ้นอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ และขอเป็นกำลังใจให้คุณ ทำได้สำเร็จ มีความสุข ในการทำสิ่งดีๆทุกๆวัน และมีความสุขอยู่กับปัจจุบัน สวัสดีครับ